โอเคทุกคน คุณได้ยินปะเนี่ย ฮัลโหลพี่ได้ยินกันปะ อยู่เมืองบน
ได้ยินพี่ได้ยินได้ยินพี่ไหม ฮัลโหล
มันไม่มีอะไรแล้วพี่
ฮัลโหล เอาไม่มีใครคุยโอเค
แป๊บนึงนะ โหลพี่ได้ยินปะเนี่ย เอ้า
ได้ยิน
โอเค เขาไม่ได้ยินเราเหรอ ฮัลโหลคุณ
เสียงเสียงหนูเบาอ่ะเบามากๆแล้วเสียงลมมันก็ดังเสียงมอไซค์มันเสียงดังอะค่ะ
ทำไงอะคะ เริ่มไม่ดีแล้ว คุณ
เกณฑ์ชุบพี่หน่อยได้ไหม
ชุบไงอะ
<laughs> เขาจะไปไหนอะพี่
ไม่รู้เขาบอกเขาจะไปพาว พี่ลองเรียก
เกณฑ์ว่าไงนะ
พี่ลองเรียกเขาดูดิเขาไม่ได้ยินอะ
ไม่เอาอะ
เอ้า
เขาชื่ออะไรนะพี่จำไม่ได้ละ
เขาชื่อปาปิยอง
โหลครับคุณปาปิยอง น่าจะหูตึงอะ
นี่ต้องพาเขาไปโรงพยาบาลหรือเปล่า
ใช่อะตรวจสุขภาพแล้วให้เขาตรวจหูหรือเปล่า
ใช่ งั้นเดี๋ยว พาเขาไปโรงพยาบาลก็ได้
มองตากันก็พอเข้าใจ ว่าไม่มีฉันอยู่ข้างใน ยังไงยังไงเธอเองก็คงต้องไป ฉันพอเข้าใจ พอเข้าใจ เหตุผลของฉันน้ำหนักมันคงน้อยเกินไป จะอธิบายก็กลัวเธอนั้นรำคาญ
ทำไมรถพี่มันเร็วได้แค่นี้เหรอพี่
แต่ไม่เป็นไรฉันอยู่ลำพังได้ แม้ทรมาน จิตใจ ฉันจะเก็บเธอไว้ ในใจ ตลอดกาลแม้เธอไม่ต้องการฉันเลยสักนิดเดียวละไว้ในฐานที่เข้าใจ ว่าฉันต้องอยู่คนเดียวกับการที่ไม่มีเธอแล้วฉันเข้าใจ ฉันอยู่คนเดียว เหตุผลของฉันน้ำหนักมันคงน้อยเกินไป จะอธิบายก็กลัวเธอนั้นรำคาญ แต่ไม่เป็นไรฉันอยู่ลำพังได้ แม้ทรมาน จิตใจ ฉันจะเก็บเธอไว้ ในใจ ตลอดกาลแม้เธอไม่ต้องการฉัน เลยสักนิดเดียวละไว้ในฐานที่เข้าใจ ว่าฉันต้องอยู่คนเดียวกับการที่ไม่มีเธอ ฉันเข้าใจ ฉันอยู่คนเดียว
ไปไหนครับเนี่ย
ไปโรงพยาบาลครับพอดีพี่บอกว่าคุณ หูตึงอะครับ คุณได้ยินหรือเปล่า
ไม่เคยดีในสายตาอยู่แล้วครับจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะ
เราก็เห็นพี่วิเวียนพูดมาแบบนี้อะครับ
ผมไม่เคยดีในสายตาคุณอยู่แล้วคุณสล็อตเอาเถอะเต็มที่ครับ
ฮะ
คุณไปไหนครับเนี่ย ทำไมคุณไม่ชุบอ่ะ
อืม ก็พี่บอกว่าให้พาคุณไปตรวจอะ
ฮะ ไม่อยากคุยกันไม่อยากสบตากันไม่อยากเจอกันแล้วทำไมต้องพาผมไปโรงพยาบาลนะครับผมไม่ได้ป่วยนะครับ ถึงผมจะป่วย
คุณรู้ได้ไงว่าไม่อยากสบตา
กายแต่ผมก็ ทนได้ครับ
อยากจะถาม
คุณรู้ได้ไง
มัน
แล้วคุณจะพาผมไปโรงพยาบาลทำไมอ่ะ
แน่ใจก่อนที่เราสองจะเดินไปไกลมากกว่านี้ วันและคืนเวลาทุกนาที
เอาพี่ไป
นับตั้งแต่นี้คือเราทั้งสองคน อย่าเอ่ยคำสัญญา ไม่ต้องมีวาจีใด
ใจเย็นครับพี่ชาย
จะอยู่ได้ไหม
ต่อยกูป่ะน้อง
ให้เวลา
เฮีย
ยอมแล้วครับพี่ยอมแล้วครับ
อยากมีมวยว่ะ
ยอมแล้วครับพี่ยอมแล้วครับยอมแล้ว
ฉันมีคำถามข้อหนึ่งไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร
ต่อยผมมาครับคุณผู้หญิง ต่อยผมไหมครับ
ฉันกลัวเหลือเกิ
ไม่ครับ
ผมอยากโดนกระทืบต่อยผมไหม
ไม่ต่อยครับ
ตลอดชีวิตมันนานนะเธอจะทนกับฉันได้นานหรือเปล่าหากวันหนึ่ง
ผมทำอะไรให้ครับทำไมคุณถึงต้องมาทำร้ายจิตใจขนาดนี้ด้วยอ่ะ
ที่ทำให้เธอเสียใจ
เกณฑ์
ฮะ
ไปทำร้ายจิตใจเขาทำไม
อ๋อก็พี่บอกว่าเขาหูตึงบอกให้เขาไปตรวจโรง
อะไรนะ คุณพูดไม่ค่อยได้ยินเลยอะไรนะ
ไม่ได้ยินหรือว่าไม่ได้ใส่ใจหรือเปล่า คนเราถ้ามันใส่ใจมันก็ต้องได้ยินอยู่แล้วถูกไหมล่ะ
พยาบาล หรือพี่ลองขยับไปใกล้ๆหูเขาไหมเผื่อเขาจะได้ยิน
ไม่เอาครับหน้ากากเขาน่าจะยังไม่ล้าง
อ๋อ
โอ้ไม่เคยดีสำหรับคุณหรอกครับไม่เคยดีพอหรอกครับแม่คนดีแม่คนประเสริฐ คุณสล็อตยังน่าคุยกว่าตั้งเยอะ
เหรอคะ
น่ารักขนาดนี้
ขอโทษได้ไหมล่ะขอโทษได้ไหมที่เราไม่น่ารักอ่ะ
น่ารักกว่าตั้งเยอะไม่เคยพูดจาหักหน้าหักน้ำใจกันไม่เคยทำร้ายจิตใจกันด้วย
ขอโทษได้ไหม แล้วเราไปพูดจาหักหน้าหักน้ำใจคุณตรงไหน
เจอกันครั้งแรกก็หักหน้าหักน้ำใจกันแล้วอ่ะแล้วไม่เคยทำอะไรให้คุณนะ
ฮะเจอกันครั้งแรกตอนไหน
เจอกันครั้งแรกผมพูดไม่ดีกับคุณเหรอผมไปท้าคุณต่อยเหรอผมไปตีแก๊งคุณเหรอก็ไม่เคยทำร้ายจิตใจคุณเหรอ
เจอกันครั้งแรกคุณ บิดยาเราไปอ่ะคุณจำได้หรือเปล่าคุณช่วยเรา
ผมช่ วยคุณทำด้วยซ้ำ ผมไม่เคยเบียด
กับฉันในนานหรือเปล่า หากวันหนึ่งบังเอิญมีเรื่องราวที่ทำให้เธอเสียใจจะอยู่อีกนาน
พี่แจ็ค
เขาเรียกคุณว่าอะไรนะ
หากว่าคน
พี่แจ๊ดครับ
อ๋อพี่แจ๊ด
ไม่ได้เป็น
พี่
เหมือนที่เธอฝัน
คุณ ชื่อมันใช่แจ๊ดเหรอคะ
ไปครับ
จะอยู่กันไป
ผมเป็นชื่ออะไรคุณจะมาสนใจทำไมครับไปครับคุณสล็อตเดี๋ยวผมไปส่งคุณ ขึ้นมาครับเดี๋ยวผมไปส่งเดี๋ยวคุณไปส่งผมก็ได้มา แล้วคุณค่อยมารับเขา เร็วครับ ขึ้นมาครับ เดี๋ยวผมจะมีธุระไปครับขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวคุณไปส่งผมก็พอแล้วเดี๋ยวคุณขอมารับพี่คุณ
คุณจะไปส่งทำไมก็
ทำไมครับ คนเขาจะรักกันน่ะมันผิดตรงไหนครับ
เอาคุณพูดแบบนี้ได้ไง
ตลอดชีวิตมันนานนะเธอจะทนกับฉันได้นานหรือเปล่าหากวันหนึ่งบังเอิญมีเรื่องราวที่ทำให้เธอเสียใจจะอยู่อีกนานไหม หากว่าคนคนหนึ่งไม่ได้เป็นเหมือนที่เธอฝัน เอาไว้จะอยู่กันไปตลอดชีวิต
คุณจะไปไหนอะ
ไปพอดรักกันไงสองคนครับเราจะไปพอดรักกันสองคน
เอาแล้วพี่วิเวียนล่ะคุณ
ก็เดี๋ยวพอดรักกันเสร็จแล้วคุณค่อยมารับไง
โอ เค
ฉันคิดถึงเธอ เลยเผลอกดเบอร์โทรไป ไม่เข้าใจทำไมถึงทำอย่างนี้ ก็เรา
รักของเรามีแค่ผมกับคุณเท่านั้นแหละครับมันไม่มีเขาหรอกเพราะเขามันอยู่บนหัวเท่านั้นแหละครับ
เธอก็มีคน
เข้าใจไหม
หัวใครครับอันเนี้ย
ใหม่ขอโทษที่โทรไป ทำให้เธอกับเขา
หัวใครสักคนหนึ่งแหละครับ
มีปัญหา
เราสามคนอะ
เมื่อไรจะจำว่ามีเธอ
เจอกันนะครับ คุณสล็อต
ครับ
เมื่อไรจะยอมรับว่าเธอนั้นรักใครอย่าไปรบกวนชีวิตของเขา
ครับ